สวัสดีนะครับเพื่อนๆ Kai Havertz RTG EP สิบห้า ในช่วงเทศกาลใหม่ Trailblazer promo ใหม่มาสักที Total Rush ได้ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ promo นี้ดูน่าสนใจมากๆ มีนักเตะหลายตัวที่ได้ boost stat เพิ่ม player role ใหม่มา การ์ดมันเริ่มจะแตกต่างกับการ์ดทองแล้วนะครับ trait เปลี่ยนเกือบหมดเออร์ลิงบาวฮาแลนด์เก้าสิบสาม Rapid ทองไอตาหน้าบอลมาตี Finesse Shot ทองทาพิชา ซึ่งจะเป็นแบบนี้แน่นอน เดี๋ยวอนาคตอาจจะมี trait แปลกๆอีกแน่นอน หรือจะมีตัวที่มี trait ทองสองทำเศษสอง trait สาม trait สี่ trait มีแน่นอนนะครับ แล้วก็ stat ก็จะเพิ่มกระโดดไปมากกว่านี้ฮาแลนด์เก้าสิบสามนี่ไม่ใช่ตัวสุดท้ายของเกมแน่นอน เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยตัวสุดท้ายของฮาแลนด์คือ เก้าสิบเก้า เลย แล้วก็แบบ skill move weak foot มันยังไม่สุด มันก็ค่อยๆ up ขึ้นไปเรื่อยๆตามระยะเวลาของเกมที่ได้ออกมานี่ก็เพิ่งเข้าครึ่งเดือนที่ สอง เองนะครับ จริงๆเกมก็เพิ่งจะครบรอบ หนึ่ง เดือนไปวันที่ ยี่สิบ ตุลาเท่านั้นเองนะครับ นี่เป็นที่ช่วงแค่ต้นภาคเท่านั้นเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆ ในความยิ่งใหญ่ของเรา นี่เป็น อี พี สิบห้า เองจาก หนึ่งร้อย อี พี ผมจะลงในปีนี้ ซึ่งถึงแน่นอนนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราทำทีมกันต่อ มี quest ให้ทำแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดแพ็กกันมีของวัน Division Level แล้วก็มีแพ็ก เอส บี ซี ที่ผมเก็บเก็บมามั้งผมไม่ได้เปิดเลยตั้งแต่วันพฤหัสนะครับพอดีช่วงนี้ไม่ได้มา stream เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็อันอันแพ็กมาเปิดกันเลย เดี๋ยวจะได้มาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนไปเล่นกันบ้าง ผมว่าหลาย ๆ ตัวนี้ลงทีมผมได้นะ โดยเฉพาะกาเบรียลมากาเยซาลิบาตัวทองอ่ะมีคนเปิดได้เยอะมากเลยนะ แต่ผมยังไม่ได้ผมขอคู่หูนี้ได้ไหม ถ้าผมได้กาเบรียลกับซาลิบามานะ วารานกับสตัมมึงนั่ง ถ้ามาตัวเดียววารานไปนั่งก่อน แต่ถ้ามาสองเลยเดี๋ยวจะจับคู่ให้เลยสองตัวอย่างนี้แล้วกันนะ ถ้าผมได้เมื่อไหร่ผมจะเอาออกทันที ถ้านักเตะอาร์เซนอลตัวไหนเล่นไหวผมจะใช้ทันทีอย่าง ตอนนี้มันยังไม่มีตัวที่ผมเปิดได้ untrade เลยสักตัวหนึ่งไง นอกเหนือจากพวกโอเดกาดได้ตัวทองอันนี้มันไม่นับไง ถ้าเป็นตัวดีๆผมใช้แน่นะครับ ไม่ต้องห่วงสำหรับซีรีส์นี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ฝากเพื่อนๆรอดูกันจนจบคลิปด้วยนะ เดี๋ยวไปลุยเรื่องราวของ อี พี สิบห้า กันเลย Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ นี่คือ promo ที่ผมบอกนะเพื่อนๆ ตัวดีๆเพียบเลย จริงๆ แถวบนไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่ถ้าแถว สอง แถว สาม เนี่ย ก็ยังมีตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างคริสเตียนพูลิซิกนะครับมาคอสโยเลนเต้นี่ก็แพงมากนะ หรือจะเป็นโรบินสันแบ็กซ้ายของฟูลแลมตัวนั้นก็ค่อนข้างโหดเลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะมีทีม สอง มาด้วยนะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าทีม สอง จะมีตัวอะไรมาอีกนะครับ แล้วก็การ์ด Team of the Week week หกก็ on อยู่ด้วยนะครับ ก็จะมีตัวแจ่มๆไหมเหรอจริงๆ week นี้ไม่ค่อยมีตัวดีๆเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าลืมลองไปจัดกันนะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดู เอส บี ซี นิดนึงนะของ week นี้จริงๆผมทำคลิปลงไปให้หมดแล้วนะสำหรับการแปล quest แล้วก็แนะนำการตั้งแต่ week ที่แล้วนะครับเออได้แพ็คฮีโร่ผมยังไม่ได้เปิดเลย ถ้าวันนี้ผมมีการ์ดผมจะจัดเลยนะครับ แล้วก็มีราฟินญานี้มาใหม่นะเพื่อนๆค่อนข้างแพงมากๆเลย แต่ว่าถ้าใครชอบหรือเล่นทีมลาลิก้าก็ลองจัดดูนะ ผมว่าเก่งแน่นอนนะครับ แล้วก็ อาจจะมี Trailblazer Challenge ตรงนี้ จริงๆผมทำไปหลายอันแล้วผมทำเก็บไว้ Team of the Week อัปเกรดแปดสิบเอ็ด บวกนะครับกิสตันดันนี่ผมจำไม่ได้ว่า อี พี ที่แล้วทันไหมนะครับ แต่จริงๆตัวนี้เอาไปลงทีมได้นะ จะเอาไปเล่นแบ็คขวาก็ได้หรือจะเล่นกองกลางก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ฟิตกับทีมผมเท่าไหร่ณเวลานี้นะครับ เพราะว่าถ้าไปเล่นกลางมันยวบ คือตอนนี้ผมเอาฮาแวร์ตเล่นกลางอยู่ไง ถ้าจับคู่ฮาแวร์ตกับดันนี่ผมเละแน่ตรงกลาง <laughs> ต้องให้ตัวรามยืนพื้นให้ก่อนตัวนี้ไม่ไม่ได้ ถ้าเล่นก็ต้อง box to box อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าหก squad ก็จริงแต่ว่า rate ไม่สูงมากนะ ผมว่าทำได้สบายเลย แล้วก็มีอาบาเนสตัวนี้ด้วยนะครับ เอาไปลิงก์กับกาเบเวกาตัวแจกได้นะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นสาระสำคัญนะ บาโคล่าตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็พวก challenge เนี่ยผมทำไปแล้ว Total Challenge แล้วก็ Marquee Matchup เดี๋ยวเอามาเปิดกันเลยนะครับ ประมาณนี้ จริงๆมีของรางวัล Division Rival ด้วย week นี้ผมก็ได้ rank สามนะครับ ยังไม่ได้เปิดเลย แต่ว่ามันมีแพ็คจาก Objective ด้วยไหมอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ๋อ จริงมีแพ็คโหมดรัดด้วยอ่ะ โหมดรัดก็ยังไม่ครบ ยังเล่นไม่ครบเลย อ่ะ งั้นก็เปิดเลยแล้วกันนะ จริงๆมี พี พี แปดสิบสี่ บวกจากของรางวัล Division Rival ด้วย โอเค อ่ะ มาดูกัน ขอบคุณน้องเอ็มนะ น้องเอ็มบอกสวัสดีครับไลค์ให้ขอบคุณมากเลย สวัสดีน้องแกนด้วยครับ สวัสดีจูปิเตอร์ด้วย ฝากไลค์กันด้วยนะ แปดสิบสี่ หนึ่งในสี่ ผมลุ้นทุกวันเลยกับไอ้พวก พี พี พวกเนี้ยผมว่ามันมีโอกาสออกตัวดีๆเยอะ ฮ่า เดยองถือว่าดีมากเลยครับ แต่ผมมี untrade อยู่แล้วไง ไม่เอา เอาเอ็มบัปเป้มาเพื่อน เอ็มบัปเป้ please อ๋อ มันขายได้ เอ้า อู้ ใช่ มันขายได้ เอ้า เอลเปเซ่ please นี่ดีสุดแล้วเหรอ เฮ้ย แต่เดยองเราได้เงินแน่ๆแล้ว ที่แน่ๆนะ ผมขายเลยตอนนี้เลย ห้าหมื่นห้า เอาดิ ตอนนี้การ์ด Trailblazer ขนาดตัวห่วยที่สุดนะครับ ตอนนี้คนซื้อไปทำ quest กันเยอะ ถ้าเพื่อนๆได้การ์ด Trailblazer ขายได้เนี่ยบอกเลยว่า การันตีเลยนะ สามหมื่นห้าพัน เป็นอย่างน้อย สามหมื่นห้าพัน เป็นอย่างน้อยต่อหนึ่งตัวนะครับ ก็คูณไปแล้วกันต่อให้เป็นตัวงูงาปลากระป๋อง ตอนนี้ promo นี้การ์ดพิเศษแพงนะครับ อ่ะ ไล่เปิดกัน Small Prime Go Let's go อืมเอ้ยแพ็คนี้ขายได้นี่หว่าผมลืม ใช่ เอา ตอนนี้เป็น mega pack นะ น่าจะเป็นอิโมมิเล่หรือเปล่า เดี๋ยวเจ็ดสิบห้าคูณสอง อุ้ย อันนี้ walk แล้ว เจ็ดห้าคูณสองโอ้โหดิคาโลบาเลล่าเอ้ย ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็ดีด้วยมอแรโก อันนี้ใครเอ่ย วอลเกอร์ปะไม่ใช่อ่ะวอลเกอร์ปีเตอร์แน่เลยเออลีเจมเชี่ย ไม่ อู้ inform เอ้ยอย่างนี้ดีนะ inform ก็ขายได้หมื่นหนึ่งแน่ๆแล้วอะคลิกแม่งเลยจบไปต่อ mega pack อันนี้ขายได้ด้วยนะจากของรางวัล Division Rival นะครับไม่มีเส้นมานะเป็นกองหลังอิตาลี เซเรีย ไม่น่าจะแพงนะตัวนี้แปดสิบสี่แล้ว โอ้ ทำไมดวงดีขนาดนี้เนี่ย Trailblazer มาตัวนึงอ่ะขอเข้าร่วมน้อย เอาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคอไปตัวหนึ่งก็ได้เผื่อออก เอายอเรนเต้มานะ ไม่ได้ ไม่มีขอบด้วยเชียแพ็คขายได้ไหมไม่มีขอบ อย่างเซ็งเลยโอ้ เดี๋ยวมึงอย่าบอกนะว่าดีสุดแค่แปดสองเจ็ดสิบห้าคูณสิบห้า โอ้เพื่อนตื่นก่อนเจ็ดสิบห้าคูณสิบห้าแม่ง ได้แปดพันในเซลหมดเลยเหลืออันสุดท้ายแล้วสินะเจ็ดสิบห้าคูณสามสิบห้า please อ่าฮะ แต่เลสูงแต่เลสูงขอสองตัวได้ไหม ตัวเดียวอีกแม่ง แซม แต่ก็เอานะ rate มันสูงดีครับก็ดีดีกว่าไม่ได้อะไรเลย week นี้จริงก็ได้เดยองไหนก็บ่นมากไม่ได้หรอกเดยองก็ถือว่าโอเคแหละ นะครับที่เหลือก็เป็นการย่อยปกติไม่มีอะไรนะ ได้แซมเคอร์มาอีกตัวหนึ่งนะครับโอเค ทำอะไรต่อได้บ้างวะเนี่ยหมดแล้ว <laughs> หมดอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อนๆนี่ไม่หมดนี่เหลืออีกนิดหน่อยอ๋อจริงๆ week เนี้ยมันจะมี quest ในเรื่องของการเล่นเป็น Daily Play แล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมไปเล่นกันนะทำให้เล่นทำให้ผ่านวันละครั้งแต่วิธีการเล่นเนี่ยเพื่อนๆไปชนะโหมดไหนก็ได้แต่ต้องมีการ์ด Trailblazer ลงไปเล่นตัวจริงอย่างน้อยหนึ่งตัวเพื่อนๆไปซื้อตลาดเอามาเล่นก็ได้ครับมันรีทุกวันตอนเที่ยงคืนก็ทำไปติดกันจะมีเนี่ยปูลิสิกด้วยที่สำคัญคือปูลิสิกเนี่ยจะมาตอนวันที่สองเองนะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นได้สี่วันที่แรกเมื่อวานมัน bug อยู่เว้ยมันเขียนว่าเก้าสิบกว่าวันเลยเว้ยตอนผมพูดในคลิปไปแล้วด้วยว่าเก้าสิบกว่าวันแต่ตอนนี้มันแก้ใหม่แล้วถ้าเพื่อนๆได้มาเล่นได้แค่สี่วันเองแต่แรกนึกว่าจะแจกนานขนาดนั้นแล้วว่าการแจก week นี้ก็เป็นน้องชายของจูดเบลลิงแฮมนะครับเป็นโลกคู่ขนานหนึ่ง นะอยู่ทีมซันเดอร์แลนด์ในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ไม่มีใครลิงก์ได้หรอกเนาะยากเอาไว้เป็นตัวสำรองหรือว่าเอาไปย่อยต่ออันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ Squad Foundation นี่ผมก็ทำอยู่เพื่อนๆถ้าได้การ์ดไอ้พวกนี้มาแล้วมันเอาไปทำ quest ต่อได้นะแต่จริงๆผมบอกไปตั้งแต่คลิปก่อนแล้วแหละเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกการ์ดเขียวๆเนี่ยนะครับเอาไปทำ quest ต่อได้นะใส่ลงประมาณสี่ตัวมั้งแล้วเล่นประมาณสี่เกมมีทำประตู assist ในเกมเดียวกันแล้วก็ชนะอะไรประมาณเนี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับจริงๆมันไม่มีอะไรแล้วนี่หว่ามันมีแค่แปดสิบเอ็ดคูณสามเลยที่ได้มาเมื่อกี้ เทลไม่มีเลยเทล เทลลันเนอร์เอ้ยเคซ่า เอ้ยอันนี้ก็ดีครับเพื่อนๆ แต่ปีกขวาผมมีเยอะแล้วอะเด้ เฮ้ยตัวนี้ดีเลยนะเนี่ย ใช่เหลือหกหมื่นแล้วตอนนี้เดี๋ยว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 อ๋อเราเอาการ์ดไปทำฮีโร่เลยดีกว่าเพื่อนๆใช่ เอาเลยเอาเลยไม่เล่นอะไรทั้งนั้นน่ะเทการ์ดไปให้หมดมาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมผมคิดว่าน่าจะได้นะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเห็นการ์ดเมื่อกี้น่าจะสบายๆเลย นะครับคิดว่าน่าจะได้นะหรือเปล่า ไม่ชัวร์เหมือนกัน เลยไม่ชัวร์แล้วทีแรกก็ดูชัวร์อยู่ตอนนี้เริ่มไม่ชัวร์แล้ว เพราะว่า อี พี ก่อนผมเปิดไอคอนไปปะวะ เออคุ้นๆเออใช่ถ้าแม่งไม่พอทำไงวะเนี่ยผมไม่เอาเสียตังค์หรอกนะผมเก็บจะได้สองแสนแล้ว เออไม่ได้ว่ะมันเยอะไปไม่ได้ทำไม่ได้เพื่อนๆผมขอโทษด้วยจริงๆนะผมลองหยิบการ์ดใส่ดูแล้วใส่ทั้งแซมเคอร์บาเลล่าตรงนี้ไปแต่คือการ์ดหมดแล้วจาก อี พี ก่อนที่เราเล่นทำการ์ดแบบเคลียร์การ์ดหมดทีมไว้ตอนทำไอคอนนะครับก็เลยทำฮีโร่ยังไม่ได้แต่ยังเหลือเวลาอีกสี่วันเดี๋ยวถ้ามีเวลามาเล่นใน อี พี หน้าเดี๋ยวค่อยวนกลับมาทำก็ได้แต่ตอนนี้การ์ดหมดจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปจัดทีมกันผมมีเงินอยู่ตอนนี้แสนเจ็ดนะถ้าจะเสียเงินผมไม่อยากทำตอนแรกผมมีแปดหมื่นนะได้จากดิวิชั่นไม่ใช่สิมีไม่ถึงด้วยมั้งน่าจะห้าหมื่นกว่าๆมั้งห้าหมื่นหรือเจ็ดหมื่นนี่แหละมันเล่น Division Rivals มันได้สี่หมื่นอยู่แล้วจากของแล้วก็มีเดยองที่ขายได้เมื่อกี้นะครับรวมๆกันมา quick sell การ์ดไปไปไปมามีแสนเจ็ดแล้วสามารถ improve ทีมได้นะตอนนี้เคมก็ยังไม่เต็มอืมก็จะมีคริสตันดันซึ่งการ์ดก็ไม่พอแน่นอนไอ้คูเน่ที่ผมซื้อมาด้วยนะเนี่ย ถ้าผมขายคุณเน่ถ้าผมขายมาร์ตี้ผมจะมีเท่าไหร่วะเนี่ยก็ประมาณแสนสามอยู่นะถ้าเกิดผมมีสามแสนแล้วนะเนี่ย เออว่ะถ้าผมขายหมดเลยผมมีสามแสนแล้วเนี่ย ขายอีกสามแสนเพื่อนๆเอานี่ให้ดูก่อนเลยให้ให้ดูเลยว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องมีนะแต่ไม่รู้ อี พี ไหนเดี๋ยวต้องเก็บจริงจังแล้วแหละไม่งั้นไม่ได้เล่นสักทีอ่ะ ไม่งั้น ไม่รู้จะได้เล่น อี พี ไหนอ่ะบอกเลยเดี๋ยวลองตั้งราคาให้เพื่อนๆเจอราคามินกัน โอ้แพงจัง แพงอะไร วิ่งแปดสามมึงหกแสนแพงอะไรมึงแพงตรงไหนมึงบอกกูหน่อยเพื่อนจริงๆไม่คุ้มสักนิดเลยอ่ะเพื่อนๆไม่คุ้มเลยอ่ะแต่มันเป็นการอัพได้ครับถ้าเกิดชนะในนัดหนึ่งเราก็ยิงประตูได้อีกเกมละลูกอีกสองเกมเนี่ยจะได้เป็นเก้าสิบเอ็ดเลยนะครับสำหรับ Havertz ใบนี้นะก็จะ pace แปดสิบห้า shooting แปดสิบเก้า passing แปดสิบแปด dribbling เก้าสิบเอ็ด defense ห้าสิบเจ็ดแล้วก็ physical แปดสิบนะครับอ่าผมว่าทีมยังไม่ต้องทำอะไรหรอกตอนนี้นะครับอยู่เฉยๆดีสุดแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าโอเคเดี๋ยวไปเล่นกันนะเพื่อนๆวันนี้ก็เล่นในแผน สี่ สี่ สอง เหมือนเดิมนะครับเซตประมาณนี้นะลองปรับตามกันได้นะครับ Build up style counter high นั่นจริงก็เหมือนในคลิปที่ลงล่าสุดนั่นแหละนะครับ holding คู่ box to box back สองข้างจริงๆตั้ง wing back หรือ full back ก็ได้ผมเปลี่ยนไปเรื่อยจริงๆไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้วก็ปีกนี่เหมือนเดิมกองหน้า advance คู่เหมือนเดิมนะครับประมาณนี้นะมาเล่นกันเลยครับเพื่อนๆลุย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 มาอันนี้คือที่ผมเจอนะ มีอุ้ยเนมาโอ้โห แต่มันเรื่องจริงมันมีคนได้ดีๆเพราะบางทีก็ดีก็มี อู้มาแล้วครับลูกแรก เดนิสโรดแมน เอ๊ะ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 เอาไว้ โอ้โห what a pass พรุ่งนี้ขอ assist สวยๆอย่างนี้นะฮะแวดกูขอแหละพรุ่งนี้เอาให้กูหน่อยนะ เอาเชื่อใจนายเพื่อน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะยิงไหมผมขอ prediction ไว้เลยว่าฮาวเวดยิงเพราะแม่งยิงในบ้านมาหลายนัดแล้ว อีกทั้งนัดหนึ่งไว้เพื่อน ให้มันรู้ไปว่า เราไม่มีนักเตะที่ดีที่สุดสามในสี่ ก็ชนะได้ ทำให้ทีไว้เพื่อน มาครับเพื่อนๆ เกมต่อไปนะ ผมรู้สึกเบื่อกับนักเตะในทีมพอสมควรเลยมันเปิดไม่ได้ตัวใหม่ด้วยไง ก็เลยเดี๋ยวเอานักเตะใหม่ๆไปเล่นหน่อยแล้วกันในช่วง สองสาม เกมสุดท้ายของ อี พี นี้นะ ผมก็ถามเพื่อนใน stream แหละว่าจะเอาใครดี ระหว่างโรดิโก้กับมิลิตาวหรือจะเอาฟานไดซาร่าซึ่งผมมีตัว loan อยู่ที่ได้มาจาก quest ของ Tex นะครับ ก็เพื่อนๆบอกว่าอยากดูโรดิโก้มิลิตาวก็จัดไป เดี๋ยวจะเอาสองคนนี้มาเล่นกัน อ๋อแต่ผมลืมไปว่าผมตั้งใจว่าจะเอาโรดิโก้เล่นกองหน้าดิ <laughs> นอกเหนือจากโรดิโก้กับมิลิตาวที่ผมได้ซื้อมานะ มีโรดิโก้ผมซื้อมา สี่หมื่นนะครับ ส่วนมิลิตาวซื้อมา หกหมื่นหกพัน นะครับ ใส่ chem anchor กับ hunter ได้เลย เดี๋ยวจะเอาไปเล่นกองหน้าฝั่งขวาจับคู่กับซอนหนึ่งมินตัว loan นะ ตอนนี้ซอนก็ได้ประมาณ สองแสนสี่หมื่น ซึ่งจริงๆเป็นตัวที่ดีมากแล้วก็เก่งกว่าซูเคอร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปัญหาก็คือถ้าเอาลงนี่ chem ระเบิดหมดเลย เพราะว่าผมต้องใช้สมิธจริงๆ สมิธก็เก่งเหมือนกันไงก็เลยต้องใช้นะแค่เอาเงินซื้อก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าผมเปิดได้เมื่อไหร่เนี่ย อันนี้คิดอีกทีนะ เออ จะเป็นกองหน้าตัวที่ แปดร้อย กว่าๆในทีมผมอ๋อยอเรนเต้หนึ่งตัวนี่ผมได้ตัว loan มานะครับ เป็นการ์ดใหม่ใบนี้ก็น่าจะแพงมากๆเลยครับนะตอนนี้เนี่ย ถ้าจะซื้อมาเล่นเนี่ยก็ประมาณ ห้าแสนนะครับตอนนี้ เออแต่ผมจะเอาไปเล่นกับให้เพื่อนๆดูกันวันนี้ไปเลยนะครับ ผมจะเอามาเล่นแบ็คขวานะซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเล่นกลางอ่ะมันก็ดีนะ แต่ผมรู้สึกว่าแบ็คคนโหดอย่างอย่างมันเนี่ยมัน ตำแหน่งนี้คือพื้นที่ของเขาได้แหละ สำหรับผมนะ เล่นกลางมันก็จะบางตัวมันบางไปหน่อยไงผมว่านักเตะอย่างเงี้ยมันเหมาะที่เล่นแบ็คจริงๆ pace มาดีแล้วมีทั้ง rapid มี quick first step ซึ่งแม่งพุ่งมากเลี้ยงเลทเข้า stamina ไม่หมดอีก และยังเป็นแบ็คที่ยิงดีอีกครับพอเข้ากรอบไปค่า shooting แปดสิบ ซึ่งเนี่ยให้ดูเมนดี้ก็ได้เห็นเลยเนี่ยว่าเมนดี้มันไม่สามารถที่จะยิงแบบยอเรนเต้ได้เลยนะครับ แล้วก็ค่าพงค่าพาร์อะไรอย่างเงี้ยตัวที่เป็นกองกลางมาก่อนยอเรนเต้มันก็เลยโกงไงดูดิมันเป็น แปดสิบหก ช่องเพื่อนๆตัวนี้นะ โคตรเถื่อนนะบอกเลย นี่น่าจะดีที่สุดในลาลิก้าแหละสำหรับแบ็คคนนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเซตไปไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดยองเล่นกลางรับเนาะ แล้วก็เรื่อง role ผมก็จะตั้งเป็นเหมือนเดิมนะครับ advanced forward คู่เลย แล้วก็มิลิเตาผมตั้ง defender นะ ถึงแม้จะไม่มีพัดไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ยอเรนเต้เดี๋ยวผมตั้งเป็น full back เหมือนกันสองฝั่งเลย นะครับไปเล่นกัน มาเกมที่เรานักเตะใหม่ของเราซอนฮึงมิน โรดิโก้ มิลิเตา มาคอส ยอเรนเต้ โอ้โห test กันชุดใหญ่นะครับ โอ้โห โอ้โห กูตัว big save เหมือนเดิม ประตูการ์ดทองที่ดีที่สุดในเกมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆผมว่าสเตเกนก็ดีนะแต่ผมอาริซอนผมก็ลองแล้วเอเดอร์สันก็ลองแล้ว ยังยังไม่มีดอนนาก็เหนียว เอาจริง top สุดก็ต้องเป็น กูตัว แล้วก็ลองลงมาเป็นดอนนา เอ้าไม่น่าชมเลยแม่งแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับประตูนะอย่างนี้เล่นตัวไหนก็โดน ยอเรนเต้ let's go อุ้ย มีแบ็คสองคน นี่เผลอๆไอตัวที่อยู่ข้างหน้าแม่งแย่งบอลเก่งกว่าตัวที่เป็นแบ็คจริงๆอีกมั้งนั่นน่ะเพราะว่าค่า strength เยอะหนา ว้าผมยิงไม่ดีเลยอ่ะขอโทษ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 จริงๆเมื่อกี้ผมกะว่าจะโลแล้วผมจะลองทิเวล่าแล้วแม่งไม่ได้ ยิงไม่ติดดิ ขออีกทีดิอู้หูฮูฮูฮู แม่งอนาบา แม่งกดเขียวติดสักที โอ้โห ยับโอเค แน่นๆอ่ะมาร์ตี้ หลบหนึ่ง จึงรอเพื่อนนิดนึงเอาแหวนมารับช่วงต่อ ออกซ้ายอีกทีนึง มาร์ตี้ ตอกส้น เย้สวย สองหนึ่ง ดู ที่ท่าที่เจประจำตัวน้องมันเลยเนี่ย เออเอาว่ะเติมหน่อยมามาเชิญเต้มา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 กูดึงรอมึงเลยเพื่อนกูรอเลยกูรอมึงเลย ไปฉายโอ้โหแม่งไปวิ่งอยู่ข้างหลังเขาอีกไม่เป็นไรโรดิโก้ไปโฉบมาให้ครับสามหนึ่งโอ้โหไม่ ไม่ จริงดิ จริงดิ เออ เออ โอ้โหมิสยาม The King สวยมาก ยามแม่งนี้เอาอ่ะ ยับเก็บหมด มิเลตาไม่มิเลตาอยู่ไหนอ่ะ เอ้าโยเลนเต้ สวยเอ้ามา ยืนรอเลยพี่ยืนรอเลย เอ้ยมันเล่นสั้น <laughs> อ่าโอเคกูตัวบอกรู้มือกันอยู่ โหฝั่งนู้นสวยปะ เจ๊ยิงสวยจัด เออได้กูให้มึงหนึ่งหนึ่งกับมาร์ตี้เลย กูให้มึงหนึ่งหนึ่งเลยเออ ห้าแสนห้าแสนเลยนะเว้ย โอ้โหเรียบร้อย ห้าแสนพูดคำว่าห้าแสนพวกมึงโดนมาร์ตี้ชนกระเด็นอย่างนี้เลยเหรอฮะ อันหนึ่งนะเพื่อนๆผมจะแพ้แล้วว่ะไปไปมางงว่ะ เดี๋ยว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 โอ้ยยังไม่โดนแม่ง โอ้ดีจริงๆเลยนะเนี่ย เอาไหม แพ้แล้วนะหาไม่ออกเลยนะแพ้เอาอาดาม่าไปไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับ ล็อกหลบโกแม่งเลยแล้วกันโอ้โหคิดเยอะไปไงกะจะเอาเทซะแล้วอะ ฝั่งนู้นเขาไม่ยอมมาดิ ยิงธรรมดาก็เข้าไปตั้งนานแล้วแม่งเอ้ย อ่ะซอนเออดี แม่งกว่าจะยิงนะครับ finesse shot ด้วยขาซ้ายนี่คือจุดเด่นของตัว weak foot ห้าดาวจริงๆทางไหนก็ได้ จังหวะพลิกมันก็สวยอยู่นะ สบายครับอย่างนี้ถ้าซอนอยู่ตรงจุดตรงยิงจุดโทษเนี่ยโอ้โห เลย จะยิงเฉพาะตอนที่สำคัญเท่านั้นใช่ไหมอ๋อ ลิเต้าโอเคหมดเวลาก่อน <laughs> หมดแต่เลี้ยงนานโอเค ชนะนะครับ สี่สาม นะเกมนี้ไปต่อครับอันนี้ก็จะเป็นตาที่สองของทีมนักเตะชุดใหม่นะตาเมื่อกี้ทีมเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเบาอาจจะไม่ได้เห็นฟอร์มของของนักเตะเท่าไหร่อะลองเจอทีมแบบนี้บางซีที่เป็นทีมที่ค่อนข้างโหดเลยว่าไอซอนโรดิโก้อะไรพวกนี้มันยังพอมีฟอร์มดีไหมนะครับเออมิลิเตาเกมเมื่อกี้ก็ยังไม่มีช็อตให้แบบคัชตรงแบบสวยๆเท่าไหร่นะเหมือนจะไปหนักตรงที่เฮียยับอย่างเดียวเลยอะ แต่จริงๆผมว่ามิลิเตาต้องอยู่ฝั่งซ้ายว่ะต้องเอาเฮียยาไปฝั่งขวาว่ะ จริงจริง <laughs> โดนนำไปแล้วอ่ะทุกคนแป๊บนึงนะผมสลับฟังกัน <laughs> ดูมันเลี้ยงดิ <laughs> เลี้ยงมันไม่ได้เลยวะ อือหือมันเป็น จริงไหมเนี่ยโอ้โหจริงไหมเนี่ยทำไมมันเข้าง่ายเหลือเกินเนี่ยเพื่อน ปัง จริงท่านี้คือแบบกดติดบ่อยมากเพื่อนๆก็น่าจะเป็นกันเยอะเนาะเวลากดปุ่ม X แล้วกดวิ่งไปด้วยมันชอบติดท่าซอนตลอดแต่ถ้าเป็นซอนทำอะเท่แต่ถ้าคนอื่นทำอะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเอ๊ะไล่กลับมาลูกนึงแล้วนะ เหมือนกลับหรือเปล่าฝั่งนู้นโรดิโก้ กับเมนดี้ใครจะชนะเมนดี้ชนะ และเมนดี้ไหลให้กับโรดิโก้เหมือนกันตอนเทงมินเหมือนจะล้ำหน้าหรือเปล่าไม่รู้ผมล็อกกลับมาอีกทีนึงแล้วยิงด้วยสายสวยมาก โอ้โหซอนแม่งดีเกินไปแล้วว่าทำไงดีวะเนี่ย เอ้ยทำไงดีวะหรือเอาสมิธออกแม่งซื้อซอนมาเล่นคู่ซูเคอร์เหรอเอ้ยจะดีเหรอ อ๋อซอนคู่ฮาวเวิร์ดเหรอ เว้ยทิ้งสมิธไม่ลงอะดิ ทิ้งสมิธไม่ลงครับแต่ปัญหาคือทีม RTG ตอนนี้ไม่มีนักเตะที่มี finesse shot เลยสักตัวหนึ่งครับณเวลานี้ปัญหาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะเกมที่ตื้อๆตันๆเนี่ยอยากมีตัว finesse shot ไว้เล่นแบบปีกขวาหรือแบบกองหน้าตัวสมมติเล่นหน้าคู่อยากให้มี finesse shot สักตัวหนึ่งอะถ้าเป็นไปได้อะนะ sure โอเคมินิเตาว้าว สวยนะนั่นน่ะช็อตนั้นน่ะอ่ะโรดิโก้ฝากอาดาม่า ซอนแฮตทริกฮีโร่แม่งซื้อดีไหมเนี่ย ดีกว่าซูเคอร์เยอะเลยอ่ะทำไงดีวะเนี่ยอยากใช้ซอนคู่สมิธที่ผ่านเลยว่ะเพื่อนๆอู้ถ้าซอนคู่สมิธบอกเลยนะว่าตึงเลยนะ จริงแต่เคมไม่เต็มนะ <laughs> เคมไม่เต็ม ต้องเอาวารานออกต้องเอาตูรามออกต้องเอาคุณแน่ออกเหรออ้าฮะไม่ กูตัวด้วย ต้องเอาลาลิก้าออกเหรอ เชี่ยเอ้ยแม่งโหดซะด้วย elite แล้วถึงจะทำแพ็คฮีโร่ได้เพราะว่าเพื่อนๆอยู่ rank ไหนก็ทำแพ็คได้นะครับรุ่นนี้ก็เขาสวยๆนะอาดาม่าทำไมยิงโหดขนาดนี้อะเพื่อน แม่งเดี๋ยวซื้อซอนมาเล่นกับอาดาม่าแทนรถแม่งกับสมิธดีไหมเนี่ยแม่งเอ้ย โอ้เหลือเกินโอเคครับเพื่อนๆหลังจากเล่นเกมเมื่อกี้จบผมก็ตั้งใจว่า อี พี นี้จะพอเท่านี้แล้วนะเพราะเหมือนที่บอกเลยว่าตั้งใจมาเปิดแพ็คตามร่างกายช่วงแรกการ Trailblazer นั่นแหละแต่มันยังไม่ได้ก็ได้มาลองเล่นนักเตะอื่นๆแทนนะครับวันนี้ซื้อมิเลตาซื้อโรดิโก้มาแล้วก็เอาโยเลนเต้ตัว loan มาซอนตัว loan มาลองเล่นนะครับซอนที่ผมชอบมากเลยตอนนี้แล้วก็มิเลตาก็โอเคนะจริงๆมิเลตาโรดิเกอร์เนี่ยณเวลานี้มันอาจจะเริ่ม drop ลงมานิดนึงแล้วเพราะมันราคาต่ำกว่าแสนแล้วไงแต่มันเป็นตัวที่คุ้มมากๆทั้งสองใบเพื่อนๆก็ซื้อไปเล่นกันได้เลยนะอันนี้วันนี้ผมแค่ซื้อมาลองให้เพื่อนๆดูกันเฉยๆนะพอดีผมอยากเล่นแต่ว่ายังไงเดี๋ยวผมก็คงเป็นทีม ชุดเดิมหมดเลยสำหรับทีมผมเดี๋ยวผมจะจัดทีมเอาไว้ให้เพื่อนๆชมกันหน่อยแต่ว่าเอาจริงมันก็เหมือนเดิมอ่ะเพราะมันไม่ได้มีอะไรใช่เดี๋ยวผมก็คงจะขายไปนะครับแล้วก็คงจะจัดเป็นเซตเดิมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เล่นเอาตัวรอดสำหรับ week นี้ไปก่อนก็เท่านี้เลยนะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับเดี๋ยว อี พี หน้ามาทำทีมกันต่อนะครับยังไงก็อย่าลืมไปเปิดแพ็กกันให้เต็มที่นะครับสำหรับช่วงเทศกาลนี้อ่ะใน Division Rival รอลุ้นกันของรางวัล FUT Champ Objective ต่างๆนะครับแล้วก็อย่าลืมเก็บ อี เอ็กซ์ พี ให้ตันด้วยนะอาดามาเตาเล่คือโหดจริงๆนะครับอยากไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเลยถ้าใครเล่นทีมพรีเมียร์ลีกเอาไปเล่นได้เลยใส่เคม finisher แล้วลงทางปีกขวานะขอเป็นปีกขวานะผมรู้สึกว่าถ้ากองหน้าบางทีมันไม่ได้ยิงคมมากขนาดนั้นนะในบางจังหวะมันเหมือนมันเร็วอ่ะแต่มันไม่ได้แบบเลี้ยงบอลนะกึกกักกึกกักอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะสู้แบบซ้อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถ้าเล่นปีกขวาว่าเป็นพื้นที่เลยใช้ลาวปิดให้เป็นประโยชน์มันจะมีทางให้เป็นวิ่งเยอะนะครับการในช่วงเทศกาลนี้ยังไม่ได้เข้าร่วมเดี๋ยวก็รอดูเดี๋ยวน่าจะมี เอส บี ซี มาอีกแต่ผมคิดว่า อี พี หน้าเนี่ยผมต้องซัดฮีโร่แหละเดี๋ยว อี พี หน้าเปิดฮีโร่กันละกัน อี พี สิบหกนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมหน่อยนะเพื่อนๆตอนนี้เส้นทาง สามหมื่น sub ก็เอาจริงนะช่วงหลังยอด sub มันก็ขึ้นน้อยแล้วครับผมว่า สามหมื่น sub นี่ไม่รู้ว่าจะจะได้เมื่อไหร่ถ้าได้เดือนนึงสัก สองพัน sub อย่างเงี้ยต่อเดือนก็อาจจะใช้เวลาแค่สามเดือนผมก็ถึง สามหมื่น แล้วก็จะดีใจมากๆเลยถ้าไปถึงตรงนั้นได้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนช่วยกันกดไลค์กดคอมเมนต์หน่อยแล้วกันเพื่อจะได้ช่วยเปิดการมองเห็นให้เพื่อนๆคนอื่นเข้ามาเจอคลิปนี้เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกันทีใน อี พี หน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะ ถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ